ไตล์โตอินแต่ถามว่า2สีเนี่ยเวลาใช้เครื่องสำอางเวลาผสมกันน่ะอันเนี้ยมันจะออกโทนเข้ม03โทนเข้ม01ออกโทนอ่อนนะแต่มันไม่ว่าจะคนสีผิวคล้ำสีผิวโทนชมพูสีผิวโทนเหลืองสามารถใช้ทั้ง2ตลับนี้ได้คือถ้าต้องการแต่งให้ดูมีมิติ2ตลับนี้ได้เลยนะคะจะเป็น03หรือ01ก็ได้อ่ะนะคะ
Shimmer
นี่อันนี้คือ recommend เลย2อันนี้คือตัวที่ขายดีมากแล้วต้องบอกว่าทั้ง03และ01นะเป็น palette ตาที่ถ้าสมมติว่าหลายๆช่องหรือหลายๆ affiliate เขาเอามาปักอะสีที่ขายแล้วขาดตลาดมากที่สุดคือ 03 และ01นะแต่ตอนนี้ของมีอยู่ในตะกร้านี้แล้วราคาดีด้วยกดได้กดนะคะ
อุ้ย มีอันนี้ก็ คายโทนนูดค่ะ05ได้เลย
อ่ะแล้วถ้าคนที่แบบว่าชอบโทนแบบแต่งหน้าสายนูดแต่งหน้าสายฝอก็จะเป็น05ได้เลยนะคะแต่ถ้าแบบเอาสายที่ตอนนี้กำลังแบบเกาหลีโตอินก็จะเป็น03
สายนูด
01 recommend ช่างแต่งหน้าใช้อันนี้ทุกคน03ใช้แล้วสวยจริงน้องตักตวงรีวิวฮะ palette ตาตะกร้าไหนคะน้องนุ่นถาม palette ตานี่เราปักอยู่ตะกร้าที่เท่าไหร่ลูก
ปักอยู่ปะ
ตะกร้า3ค่ะ palette ตาปักอยู่ตะกร้า3นะคะ palette ตาปักอยู่ตะกร้า3ครับ
มี13 palette นะ ตอนนี้ palette 4หมดแล้วนะจ๊ะ
Palette ที่4หมดนะคะสีเบอร์4หมดนะคะสีเบอร์4หมด recommend เลยอยากให้ทุกคนกด3กับ1ก่อนเพราะว่าของขาดตลาดบ่อยมากแล้ว3กับ1เนี่ยของในส่วนใหญ่ในช่องหลายๆช่องขาดตลาดบ่อย มากนะ3กับ1ซื้อได้เลย
คือตัวนี้
อ่ะเอาไปเลยแล้วก็ถ้าใครสายแบบแต่งเข้มๆอ่ะ
อันนี้ พีช การ์เด้น
เอาไปเลย
นี่ค่ะ
อ่ะ
อันนี้คือได้ไปเลย
กดได้เลยนะคะวันนี้เสียทรัพย์เยอะมากเลยค่ะเอา ของที่เอามาขายเลิศมากซึ่งต้องบอกอย่างนี้ว่าของที่วันนี้เอามาขายนะเป็นของแทบทุกตัวที่หนิงใช้เองจริงๆแล้วก็อินแล้วบอกเลยว่า คือมันคือเลิศอะแล้วแต่ละยี่ห้อคือไม่ใช่ยี่ห้อไก่กาอาราเล่อะไรใดๆทั้งสิ้นเลยอะคือของเลิศจริงๆอ่ะใครกำลังดู palette อยู่แนะนำเบอร์03กับเบอร์1อ่ะตะกร้า3 กับตะกร้า1นะเอ้ยไม่ใช่เบอร์03กับเบอร์01
ตะกร้า3นะคะ
palette อยู่ตะกร้า3ส่วนลิปนะถ้า lip tint อยู่ตะกร้า1นะคะ lip gloss อยู่ตะกร้า2นะคะ
ต่อเวลาให้2 นาทีเพราะคนกำลังกดซื้ออยู่ตอนนี้
อ่ะขอต่อเวลาให้อีก2นาทีเพราะคนกำลังกดซื้ออยู่10คนนะคะเดี๋ยวรอให้ชำระเงินเดี๋ยวเราจะไปอย่างอื่นแล้วค่ะ
ไม่โปรจ้า
เดี๋ยวเราไปอย่างอื่นนะฮะ
อ๋อเราเคยเห็นตัวนี้นะที่ออกไลฟ์เราเคยเห็นละ
เบอร์ 0
นึกออกใช่ป่ะ คือต้องบอกอย่างนี้ว่าโรแมนซ์อะเป็นไม่กี่เครื่องสำอางไม่กี่ยี่ห้อที่จริงๆช่างแต่งหน้าแทบทุกคนนะใช้หมดโรแมนซ์เป็นอีกยี่ห้อหนึ่งแล้วเป็นยี่ห้อที่หนิงใช้ประจำด้วยแล้วเป็นยี่ห้อที่ชอบส่วนตัวก็เลยเอาอันเนี้ยมา แนะนำ03 01ถ้าเอาว่าใช้ได้ทุกสภาพสีผิวแนะนำ03นะคะแต่ว่าถ้า01เอาไปด้วยเนี่ย01ก็จะเป็นตัวที่สำหรับ blend ให้มันดูแบบสว่างมากขึ้นแต่03บอกเลยไม่ผิดหวังกับทุกคนแน่นอน
มีคำถาม
พี่หนิงทาสีอะไรคะ ถ้าวันนี้แต่งหน้าใน palette ทั้งที่ช่างแต่งหน้าแต่งให้หนิงใช้เบอร์ palette เบอร์ 03 นะคะ แต่ถ้า tint ที่ทาอยู่ที่ปากนะคะหนิงใช้ tint เบอร์ 7ใช่ป่ะตะกี้ tint เบอร์ 7 ใช้
เจ็ด
tint เบอร์ 7 แล้วก็ใช้ gloss อะค่ะเบอร์ 1 ค่ะ tint เบอร์ 7 gloss เบอร์ 1 ค่ะ tint เบอร์ 7 gloss เบอร์ 1 tint อยู่ตะกร้า 1 นะคะ gloss อยู่ตะกร้า 2 palette อยู่ตะกร้า 3 สีตาที่ อ่ะรอคนจ่ายตังค์แป๊บหนึ่งนะคะ
ใช่
รอคนจ่ายตังค์แป๊บหนึ่งทุกคนค่ะ รอคนจ่ายตังค์ว้าย อุ้ยไม่ชอบให้ palette หล่นเลยอ่ะ ฉัน สีนี้บอกเลยนะว่าเป็นสีที่แบบ ขาดตลาดบ่อยด้วยอ่ะ
มีคำถามปกติผู้หญิงคนหนึ่งต้องมีลิปกี่แท่งครับ
อ๋อแล้วก็แท่งค่ะ
มีคนถามว่าปกติลิปกี่แท่งเหรอโอ้โหเป็นร้อยค่ะ
เป็นร้อยค่ะ
เป็นร้อยแต่ส่วนใหญ่มันก็จะเป็นเฉดเดิมๆอยู่อ่ะเป็นเฉดเดิมๆ
ปากเดียว มีปากเดียว
แค่เปลี่ยนยี่ห้อแต่หนิงบอกเลยว่า หนิงแต่ว่าหนิงก็แทบไม่ได้เปลี่ยนเลยเนาะหนิงก็จะใช้โรแมนต์เนาะแล้วก็มี 3D สวยเนาะ
กดก่อน ขอกดก่อน อุ้ยดูสิ เดินสิคะ
30วิสุดท้ายทุกคน
สวยเนาะ 30 วิสุดท้ายค่ะ
อย่าคิดเยอะรีบตัดสินใจซื้อ โปรนี้แค่ตอนนี้เท่านั้น
โปรนี้แค่ตอนนี้นะ palette กดเบอร์ 3ไปเลยทุกคน palette กดเบอร์ 3ได้เลย lip tint อยู่ตะกร้า 1 lip gloss อยู่ตะกร้า 2 palette อยู่ตะกร้า 3นะคะกดได้เลยนะเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนอันอื่นแล้วนะอยากแต่งหน้าแม่แต่เดี๋ยวคนรู้ว่าเป็นตุ๊ดอีกองแก๊งมาอีกแล้ว ใช่ไหมกองแก๊งตัวแสบ
เหลืออะไรอีก
ขาดอะไรอีกไหมทุกคนจ่ายตังค์เรียบร้อยแล้วเนาะถ้าจ่ายตังค์เรียบร้อยหนิงขอไปตะกร้าอื่นนะ
ดูจากลิสต์ดูจากลิสต์
มา
จ่ายตังค์เรียบร้อยหนิงขอไปอันอื่นแล้วนะทุกคน
เรียบร้อยนะคะ
เรียบร้อยไหมเรียบร้อยเปล่าคะ เรียบร้อยเปล่า ฮะ
เราไปกัน
ผ่านนะ
ผ่านนะเราไปอันอื่นแล้วนะเดี๋ยวเราค่อยใครอยากได้อะไร อาจจะบอกตะกร้าได้แต่ว่าไม่วนกลับมาแล้วนะทุกคน
อยากเป็นเทรนด์ไหมหยกทองหยกทอง
อ๋อ
อันนี้อะไรเนี่ย
เรียกว่า
อ๋อไอตัวนี้เอามาเลย
ตัวหยก
มา
cushion หรอ
cushion เอามาเลย มา
ตัวที่เขาเดินแบบในที่ปารีส
cushion ตัวที่เดินแบบกันอยู่ที่ปารีส cushion ตัวนี้ เลิศมากคือพูดเลยว่า มีแต่ช่องหยกทองขายราคานี้นะคะแต่ว่า L'Oreal ให้หนิงมา
หยกทองผสมแล้วหนึ่งรอบ
หยกทองทำหมดไปแล้วค่ะหนึ่งรอบ L'Oreal ให้หนิงมา
เขามาเติมให้หนิงปณิตาใหม่ตอนนี้
อ่ะมา cushion ตัวนี้สุดเลิศเลย อ่ะ เขาเรียกว่า Paris Infallible Pro Cover Cushion โห เป็น cushion ที่บอกเลยว่าตอนนี้เขากำลังเดินแฟชั่นโชว์อยู่กันที่ปารีส ส่งมาแบบว่าเขาเรียกว่าส่งมาแบบไฟด่วนอะเขาเรียกว่าอะไรรถด่วนอะรถด่วนเลยอะ
กระทันหัน
กระทันหันมากแล้วคือดีมาก เป็น cushion ที่บอกเลยว่ามันเป็นการปกปิดระดับสูงมากแล้วก็ ปกติอะ cushion ที่ปกปิดระดับสูงอะเนื้อมันจะหนาแต่ตัวเนี้ยเนื้อมันบางเบานุ่มแล้วก็เป็นเนื้อ matte แบบนุ่มๆเนื้อ matte แบบ matte กำมะหยี่แล้วรองพื้นตัวนี้นะบอกเลยว่าเป็น cushion รองพื้นที่ให้ความชุ่มชื้นสูงมากถึง 60% คือทา cushion แล้วเนี่ยมันจะเหมือนทาน้ำให้มันชุ่มๆวาวๆอยู่บนใบหน้าแต่ปกปิดดีมากเขาจะมาเป็นกล่องแบบอย่างนี้เลยนะ
อ๋อมีรีวิวให้ด้วย
มี refill ด้วยนะอ่ะ ดูนะเดี๋ยวจะให้ดู
ผมสับมันซื้อหนึ่งได้ถึงสอง
เหมือนซื้อหนึ่งได้ถึงสองอ่ะแต่ว่าสีเนี่ยถ้าตัวหนิงเองหนิงใช้เบอร์120 120อ่ะทุกคนขอดูตะกร้า
120
cushion ขึ้นมาแต่ขอราคาเดียวกับหยกทองแล้วดูนะความดูนะดูความแบบหรูหราของเขาอ่ะดูดิ ดูความหรูหราโอ้โห คือออกแบบตลับมาแบบคือสุดอะพูดเลยแล้วนี่เพิ่งเปิดตัวแล้วเขาเดินแฟชั่นโชว์อยู่ที่ปารีสอ่ะขออนุญาตแกะแบบ สดๆเลยนะแต่จริงๆเขาส่งมาให้ใช้แล้ว work มาก
ชอบใช่ไหม
ชอบ
มา
สุดๆด้วยอ่ะนี่ แล้วดูเนื้อสัมผัสนะ อยากจะเช็ดหน้าออกให้เลยวะ ดูนะ
เอาไปเหรอ
ไม่ เดี๋ยวไลฟ์ต่ออยู่
โอ้ใช้
ดูนะ ความแบบบางเบาของเขาอะ เห็นแขนป้าเห็นใช่ไหมเห็นชัดไหม
ชัดครับ
ดูดิ
ดูสิ
ดูความเนียนดิ
อุ้ยรถหนอ
อยู่แล้วเลยอะ
ไม่ต้องตบ
อยู่แล้วเลยอะไม่ต้องตบเลยไม่หย่าด้วยเลยอะแค่ปาดเบาๆ
ไม่หย่าด้วย
2-3 ทีเองอะดูดิ ดูความเนียนของเขาดิ เบอร์ที่หนิงใช้อยู่อันนี้คือเบอร์
120 120
120 ค่ะ120แต่เบอร์ในตะกร้ามีเยอะมากนะ
ตอนนี้120เพิ่งหมดไปครับผม
120หมดแล้วค่ะทุกคนเมื่อกี้เลยเสียใจด้วยค่ะ120หมดแล้วค่ะ
เมื่อกี้เลยกดตอนที่พี่ เหลือ 200 240 320แล้วก็ 340
เหลือ 200 240แล้ว
320
320อ่ะดูกันได้เลยตามสีชาร์ตเลยนะคะ บอกเลยว่าเนื้อบางเบามากแล้วดูนะอ่ะเดี๋ยวหนิงปาดให้ดูใหม่นะ
เดี๋ยวเติม 120ให้ครับ
เดี๋ยวเติม120ให้แป๊บหนึ่งเดี๋ยวแป๊บหนึ่งแต่นี่แต่หมดแล้วดูดิดูความเนียนดิ
ดีดูดิ
ดูดิ ดูดิแล้วดูนะว่าดูดิว่ามันอ่ะทากับไม่ทา แล้วความเล่นแสงนะความวาวความบางแต่ปกปิดอะคือสุดจริงๆคือบอกเลยว่าอันนี้เป็น cushion ที่แบบ cushion เทพตัวใหม่เลยอะ แล้ว
หนึ่งตลับนะพี่
ฮะ
หนึ่งตลับนะคือได้ cushion ข้างในไปแล้วบวก refill หนึ่ง
หนึ่งตลับในกล่องหนึ่งเนี่ยทุกคนจ๋ากล่องหนึ่งที่ซื้อไปเนี่ยนะจะได้ cushion เนี่ยหนึ่งตลับบวก refill อีกหนึ่งแบบนี้นะ
เซตนี้ราคาเต็ม
เซตเนี่ยราคาเต็ม
999
999 บาทแต่เฉพาะในไลฟ์นี้นะขอราคาเดียวกับหยกทองมาแล้วเหลือแค่500
เหลือ แรงมาก
80 บาทจ้ะ
ฮะ
580
580ราคาเดียวกับช่องหยกทองอ่ะกดได้เลยเท่ากับว่าจะได้ตลับเต็มตลับนี้ไปหนึ่งตลับและได้ตัว cushion ที่เป็นตัว refill ไปอีกหนึ่งนะ อย่างนี้เลยนะจาก900กว่าบาทเหลือ
80
580 บาท
แต่ยังไม่พอครับ
แต่เรามีคูปองค่ะ เรามีคูปองค่ะ
เรามีสิ่งพิเศษกับคูปองมาให้พี่หนิงเพิ่ม
อ่ะมีอะไรอีกเหรอ
ก็คืออันนี้เมื่อกี้อิ่มใช่ไหม 580เอาไปเลยแบบนี้
อ่ะ ฮะ
รีวิว
ให้ refill ไปสองเหรอ
ใช่ค่ะ
แรงมาก
แรงมาก
ได้ refill สองค่ะ
เท่ากับ580ได้ตลับเต็ม
แล้วเดี๋ยวจะมีตัวแบบของแถมที่เป็นกระเป๋าใจใส่ cushion อีกหนึ่ง
แล้วก็ refill สอง
ในราคาจาก 1,399 บาท
แ
คุณจะซื้อได้
เหลือ
ล้วมี
แค่764 บาท
โอ้โหซื้อเลย
3 ตลับครับ
ทุกคนซื้อเลย
ตลับละ
254 บาททุกคนซื้อเลย
254 บาทผม
ทุกคนซื้อได้ซื้อเลยอันนี้แล้วหนิงกล้าพูดได้เลยนะว่าอันนี้จะเป็นของที่รีบกดเพราะว่ามันเป็นของ
ปักแล้ว
rare แน่นอนและเป็นของที่หมดเร็วแน่นอนพูดเลยอันนี้เพราะเขากำลังเดินแบบอยู่ที่ปารีสนะตอนนี้หยกทองเพิ่งไปไลฟ์มาแล้วนี่คือราคา หยกทองเขาขายอย่างนี้นะจ๊ะ เขาขายแค่นี้นะจ๊ะแค่นี้นะจ๊ะคู่นี้นะจ๊ะแต่ของเรา
นี่
นี่จ้ะของแถมไปอีกหนึ่งนะคะเท่ากับได้ตัวตลับเต็มและตัว
รีฟิวสอง
refill อีกสองเท่ากับในเนี้ยได้ไปทั้งหมดเนี่ย
สาม
3ตลับนะ แล้วมีกระเป๋าเล็กๆให้อีกด้วยนะตามที่ขึ้นมานะบอกเลยว่าไม่ซื้อไม่รู้จะยังไงนี่คือเซ็ตที่คุ้มมาก
โอ้โห คุ้มมาก
คุ้มมากยิ่งกว่าคุ้มแล้วดูไม่ต้องดูอะไรเนื้อมันอะ คือตอนนี้เขาไม่สามารถส่งของมาให้เราอะได้ครบทุกสีเพื่อที่จะเอามารีวิวแต่บอกเลยว่าเทียบสีชาร์จได้จากในนั้นเลยเพราะว่ามันบางแล้วมันปกปิดมากมันเป็นนวัตกรรมใหม่ของ L'Oreal มากแล้วทุกครั้งทุกคนรู้ใช่ป่ะว่า L'Oreal เวลาออกอะไรแบบนี้มานะมันจะหมดเร็วมาก
ไวมาก
และราคาไม่ใช่ราคานี้อันนี้พูดเลยสีที่หนิงใช้ตะกี้หมดเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวกำลังขอตะกร้าเติมมาให้
ถ้าเกิดเป็น refill คูณ2มีสี120ครับผม
อ่ะแต่ถ้า refill คูณ2สี120มีสี120มีตะกร้าปักไว้แล้วกดได้กดเลยนะ
นี่ ขึ้นเวลาให้นะคะ
แล้ว ขึ้นเวลาแล้วอ่ะและอีกสีหนึ่งที่ recommend เลยนะอีกสีหนึ่ง
240
240เป็นสีที่สวยมากอีกหนึ่งอันเดี๋ยวพี่เปียกดแกะให้หน่อย240เป็นสีที่สวยมากอีกหนึ่งอัน อ่ะคือราคายังคะ
นะครับ
อ่ะ
อ่ะดูนะหนิงจะทาให้ดูอีกทีนะ
ท็อปยังดีเลยเหรอ
โหดูดิ โคตรหรูอะหรูมากอะพูดเลยดำแดงแล้วดูนะอันนี้คือมือ
เอาแขนหนูไหม
เนี่ยอันนี้ก็ได้อะ นี่ทุกคนดูนะทุกคนดูความเนียนแล้วการทาง่ายมากเป็นการทาแบบที่พูดเลยว่าคนแต่งหน้าไม่เป็นสามารถทาได้ง่ายมากแล้วเป็น
เออ
cushion ที่จะให้ความชุ่มชื้นถึง 60% เท่ากับเหมือนมันอุ้มน้ำอยู่ในผิวอ่ะ 60% แล้วทุกคนดูนะเวลาทา นี่หนิงใช้มือซ้ายทาแบบมือไม่ถนัดนะดูดิดูความเนียนเขาดิ ไม่ต้องไปทำอะไรเลยอ่ะป้าย2 ที 3 ทีจบแล้วอ่ะ ดูดิ ดูดิเห็นชัดไหมอ่ะกล้องเห็นชัดปะ
ชัด
เห็นในกล้องเห็นชัดปะ
น่ามีอะไรมันจุดดำๆมั้งแล้วก็มีปกปิด
ไม่
มันเนียนมากอ่ะไม่รู้จะพูดยังไงเลยอ่ะ
จริงหรือเปล่า ไอ้ดำๆมันเขียนดีวะ
เนี่ย
ไอไอเนอร์มีไหม
อายไลเนอร์
มันเนียนมากอ่ะ ดู ดิ ดูรอยอ่ะเดี๋ยวดูรอยเดี๋ยวอยากจะให้ดูหารอยที่ตัวดีอ่ะ
นี่มา
นี่
แขนดูนี่แขนดูมาเลย
เลยเหรอ
อ่ะ
ได้เหรอ
อ่ะสมมติว่าอันนี้เป็นแบบว่าจุดด่างดำนะ
นี่อันนี้เอาดูรอยนี่รอยเส้นเลือดดีกว่า เอารอยเส้นเลือดดีกว่า เบอร์
เดี๋ยวเรามีอะไรเนอร์เรามีอะไรเนอร์
เอาขอ240มาเลยอ่ะทุกคนดูนะดูพวกรอยเส้นเลือดนะเห็นชัดป่ะในกล้อง พี่เปียเปิดให้หน่อย
เนี่ยจะต้องหาเรื่องอย่างเงี้ยให้เห็นอย่างนี้
ชัดไหม
เห็นอย่างนี้
ชัดไหม
แม่เดินเข้ามานี่
งี้ชัดไหมเห็นรอยเส้นเลือดป่ะ
เดี๋ยวดูกันนะ
เห็นชัดไหม
โอเคอย่างเงี้ยเห็น
เห็นป่ะชัดป่ะ
ชัดชัด
เห็นป่ะ
เห็นเป็นเขียวๆเลย
นี่นะ ดูดิ ดูความเนียน เหมือนแค่เหมือนเอาอะไรปาดอะจบเลยอะ
เจอแล้ว
เนี่ย ดูดิ เชียร์ว่ะคนแต่งหน้าไม่เป็นก็ใช้ได้อะ
มันง่าย
มันง่ายแล้วมันเนียนมันนุ่มแบบดูดิ
เราว่าเหมาะกับผิวเรา
มันบางมากอะแล้วมันบางแบบดูดิมันง่ายอะมันไม่ต้องเกลี่ยอะไรเยอะเลยอะอ่ะดูคนผิวเข้มอ่ะ อันนี้เบอร์240นะดูคนผิวเข้มนะชัดปะ
ชัดครับ
อ่ะดูนะ ดูดิ ง่ายปะ
อืม
เห็นปะชัดปะ
ชัดครับชัดครับ
เปลี่ยนผิวเลย
เห็นปะแป๊บเดียวอะแมท
จริงแล้วไม่แบบไม่หยาไม่
นุ่ม
อ่ะสมมติว่านี่เป็น
เละเทะ
ไม่หยาด้วยอะ
รอย ส่วนนี้เป็นรอยปกปิด tap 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 เลย หนุน
นี่ต้องเอา240ไป
อ่ะ tap นะปิดจริงๆปิด ปิดไหมปิดนี่
อืม
เอาดูดิเอา
อืม
จางไปเลยเห็นปะ
เออ
เห็นปะ เห็นปะ
อืม
ปกปิดจริง
อ่ะแล้วก็เน้นตรงที่มันเป็นรอย อ่ะ
เห็นปะ นี่ ปิดเลย อุ้ยหายไปเลยนี่
อ่ะเนี่ย
เอาดูดิ เห็นปะเห็นไหมฮะ
เนียนเลย
เนียนเลย
อืม เลิศอ่ะ เลิศอ่ะอ่ะเลิศมาก
ล
เลิศ
ดมากบอกเลยนี่จึ้งจริงๆนะ
จริง เลิศเลิศมากบอกเลยว่า
พิมพ์เลิศค่ะพิมพ์เลิศ
เลิศจริงๆอันนี้จึ้งเลย
แล้ว ราคาดีมาก
ราคาดีมากจริงอ่ะ
ราคาดีมากๆ
ใครกดได้กดนะใครกดได้กดนะขอทำความสะอาดอุปกรณ์นิดนึงนะเพราะว่าเป็นคน
สะอาด
เป็นคนรักษามากกลัวแบบว่าเพราะเราชอบไปส่องเสื้อในดาราไง
มี
จริงฉันชอบไปส่องว่าใครแบบว่า
ไปกี่บ้านตอนนี้ไปกี่บ้านแล้วคะ
ฉันชอบไปส่อง
ตอนนั้น 16 บ้านจ้ะ
16 บ้านนะคะยักษ์จ๋าอันนี้คือราคาคุ้มมากๆคุ้มมากนะวันนี้คือ ทุกอย่างคือคุ้มหมดเลย ตั้งแต่ลิปสติก palette ตาเนาะรวมถึง cushion ตอนนี้ราคาดีมากรีบกดตะกร้านะคะ
ทุกคนหนิงจะบอกว่าผ้ากระดาษทิชชู่เปียกที่หนิงใช้อ่ะ ต้องซื้อนะ
เอาไหมเอาไหม
ดีนี่
เอาไหมเอาไหม
work มากนะจริงดีนี่ work มากนะใช้ตั้งแต่ตอนที่แบบถ่าย Social Warrior แล้วติดเลยอะติดแบบติดเลยอะ เนี่ยเป็นคนแบบว่าใช้เครื่องสำอางเสร็จต้องเช็ดอะกลัวมันสกปรกอะ
ปกจริงสะสม
มันพวกต้องแบบดูแลให้มันสะอาดหน่อย
อ่ะเราเปิดให้เลยก็ได้
ดีนี่นะ
ดีนี่
ดีนี่นะเดี๋ยวกันนะ cushion เมื่อกี้เนี้ยทุกคนจ๋าขอเลยนะว่าราคาดีมากเท่ากับว่า
ใช่
1เนี่ยนะให้ไปแบบ refill อีก
เป็น 3 ชิ้น
2 เท่ากับเป็น3ชิ้นนะทุกคนดูชาร์ตสีนะในที่มันขึ้นได้เลยนะในขึ้นตะกร้าได้เลยนะคะแล้วอันนี้คือ
ตะกร้านะคะ
cushion ตัวใหม่ล่าสุดของ L'Oreal กำลังเดินแฟชั่นโชว์อยู่ที่ปารีส
อืม
หยกทองขายไปแล้ว3ล้านบาทอะ
อืม
แล้วพูดเลยว่ามันเป็น cushion ที่บางเบาปกปิดคนแต่งหน้าไม่เป็นคนแต่งหน้าไม่เก่งคนแต่งหน้าไม่ถนัดทาง่ายมากมันคือเหมือนป้ายแล้วก็ tap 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 นิดเดียวคือแบบมันถูกทำมาให้สำหรับคนที่แต่งหน้าไม่เป็นน่ะแล้วต้องการที่จะให้มันบางเบาแล้วอยู่ทั้งวันคงทนทั้งวัน
ใช่ ใช่ ใช่
หรูมากแล้วบอกเลยนะว่าสวยมากๆจริงๆอ่ะจัดกันไปได้เลยนะ
ลืมไป ปารีสก็ส่งให้อีก
แล้วมีอันไหนอีกอันนี้
ลิปสติก
คือลิปสติกของ L'Oreal เหรอโอ้ยลิปสติก L'Oreal นี่คือตัวที่ติดทนที่สุดเลยใช่ป่ะ
ใช่ รุ่นใหม่เหมือนกัน
ใช่ป่ะ
ใช่ตัวนี้มันเป็นตัวใหม่จากปารีส
สีสวยนะ
อันนี้ก็คือตัวที่ไปเดินแฟชั่นโชว์ใหม่เหมือนกันถูกป่ะ
เหมือนกันครับผม
มีลิปสติกด้วยนะ
Infallible Lapse Resistant L'Oreal สีชัดมาก ชุ่มชื้น100%แล้วตัวนี้ติดประมาณ10 ชั่วโมงพี่
มา
เอาขอให้ดูหัวเขานะ
ถ้าใครอยากที่ได้ลิป แบบจูบกับผู้ชายเสร็จแล้วอ่ะ มันยังอยู่ไม่ต้องเติม
ก็ไม่หลุด
ก็ต้องใช้รุ่นนี้คืออย่างเมื่อกี้เนี่ยโรแมนซ์เนี่ยจะเป็นแนวแบบ
กลอส
gloss แนวแบบ tint แนวแบบที่ถามว่าต้องเติมทั้งวันไหมยอมรับว่าต้องเติมทั้งวันแล้วก็เป็นลิปที่เวลาเราทานก็ต้องยอมรับว่ามันอาจจะเลอะหลอดเลอะอะไรแต่ตัวเนี้ยฉันว่าเธอชอบเพราะอะไรรู้ป่ะ
ต้องเติม อุ้ย
เอาไว้บอกขอบสีขอบปาก
สีอะมันเหมาะกับการเปลี่ยนสีปากดำๆอะเข้าใจป่ะ
อุ้ยสวยมาก
มันเป็นสีที่เหมาะกับการเปลี่ยนสีปากดำๆสีที่ recommend นะ แล้วคอยดูนะว่าเดี๋ยวหมด คือเบอร์นี้610 610คือเบอร์ที่เดี๋ยวหมดแน่นอน
ต้องเขย่าก่อนไหมเนาะ
ใช่ต้องเขย่าก่อนค่ะมันเป็นคล้ายๆเหมือนตัวที่มัน คือเธอจูบกับผู้ชายก็ไม่หลุดอ่ะหรือสีที่สมมติเธอจะไปออกเดทแล้วเธอคิดว่าฉันจะต้องสวยตลอดเวลาแล้วไม่มีเวลาเติมลิปแม้กระทั่ง นั่งกินดินเนอร์อย่างเงี้ย
ถ้าตอนเช้าแล้วออกไปเลยทีเดียว
นั่งกินดินเนอร์แล้วรู้สึกว่าฉันไม่มีเวลาเติมลิปแน่นอนเขย่าก่อนเนี่ยแหละ นี่จัดไปเนี่ยตอนนี้นะขอให้ทุกคนตาม600นะกับ610ไปเลยหนิงบอกแล้วว่าเดี๋ยวหมดแน่นอน อ่ะ600ใช่อันนี้600อ่ะเอาให้ดูนี่600เดี๋ยวหมดแน่นอนบอกเลยเนี่ยสีอย่างเงี้ยบอกนะมันเป็นสีที่แบบโอ้ย
610นี่ต้อง
เขาเรียกลิปแหละลิปแหละ
แล้วก็ 610หมดแน่นอนพูดเลย นี่อ่ะ นี่ เนี่ยอ่ะ เนี่ยขอเทียบอันสองสีเนี่ยแล้วเวลาทานี่เดี๋ยวกันนะขอ blend เนี่ยพอเวลาเรา blend นะสีมันจะแตกตัวออกมาอีกโอ้โหบอกเลยว่าสวยมากอ่ะ
สวย
สวยป่ะ
ดูเป็นผู้ใหญ่
สวยป่ะ สวยป่ะ
ดู
600 600คือข้าง600 610อ่ะนี่ถ้าบอกว่าเลือกไม่ได้เลือกให้เลย600ออกชมพูกลีบบัว610จะเป็นส้มอิดอิดอ่ะ
มี601ไหมครับ
601เดี๋ยวสวอปให้ดู
601 601นี่หรอ
อันนี้600อันนี้ 610ซื้อได้เลยดูได้เลย
ไม่มี
อ่ะดูได้เลยฮะ
ข้างล่างข้างล่าง เอ๊ะ25
อันนี้นะทาแล้วนะ ไปดินเนอร์กินข้าวเนี่ยไม่ต้องกลัวเลยว่าจะหลุด
เปียชอบอันนี้
ชอบไปไหนอ่ะทาสิ
600
600นี่ไง
เนี่ย
นี่เห็นไหม600เนี่ย
600
600เป็นอะไรที่บอกเลยว่า
ตาถึง
600กับ610เนี่ยเดี๋ยวยังไงก็หมดอ่ะทาดิเลยอ่ะ 600อ่ะพี่เปียทา 600
มา แล้วถ่ายให้ดูมา
600กับ610ยังไงก็หมดบอกเลยว่าเป็นอะไรที่หมดในตะกร้าก่อนแน่นอน6
ราคาเต็มนะจ๊ะ399
ราคาเต็ม
วันนี้ถ้าเกิด
399วันนี้
พี่หนิงขายพี่หนิงให้แค่254 บาทจ้า
254 บาทค่ะ
ปักแล้วนะคะ
ปักแล้วนะคะปักแล้วนะคะ
เรียกแล้ว
เชียร์เลยค่ะ600กับ610ค่ะ610คืออันนี้นี่610นะ610คือฝั่งนี้นี่ 610อันนี้600
วันปากแห่งชาติ
610 600 610 600เชียร์สองสีนี้มากๆพูดเลยอันนั้นพี่เปียทาอะไร
600
600อ่ะเชียร์เลย
ที่ละ250 บาทแต่คุณภาพคือสุดๆในโลก L'Oreal คือถูกต้องอยู่แล้ว
คุณณัฐนันถามว่ารูขุมขนกว้างใช้ได้ไหมคะสำหรับ
600
cushion หนิงบอกเลยว่ามันจะปกปิดรูขุมขนได้ดีมากๆเพราะมันเป็น cushion ที่บางเบาปกปิดและที่สำคัญอ่ะมันมีการให้น้ำถึง 60% ดังนั้นคนที่รูขุมขนกว้างเนี่ยผิวจะค่อนข้างแห้งและแอบแบบว่า ตกล่องง่ายดังนั้นเหมาะมากนะคะสำหรับ cushion ตัวนี้คุณณัฐนันขาเหมาะมากเหมาะมากพูดเลยอ่ะพี่เปียพี่
ต้อง ถูกต้อง
ถูกต้องป่ะอ่ะพี่เปียกระจกอันนี้อ่ะ
ถูกต้อง
กระจกนี้ ถูกต้องป่ะถูกต้องป่ะ
ถูกต้อง
เนี่ยสีลาย600อ่ะ
600
นี่ไงถึงบอกว่าเชียร์เลยอ่ะ600กับ610อันนี้คือ600เชียร์เลยหมดเร็วแน่นอนเป็นอะไรที่ใช้ได้ขาดตลาดแน่ๆพูดเลยคือลิป L'Oreal นะแปลกมากนะสีไหนที่ออกมาแล้วเราจับปุ๊บนะคือมันจะมีอยู่ 2-3 สีที่รู้สึกว่ามันใช้ได้กับ
อันนี้แหละ
มันเอาไปผสมกับอะไรก็ได้อะ
อันนี้แหละ
อ่ะอันนี้
เอาลองสีนี้ไหมมาให้ดูมา
อ่ะอันนี้คือ 600อันนี้คือ610พี่เปียต้องทาบนล่างไม่เหมือนกัน
โอเคมา
อันนี้คือ600นะฝั่งที่หนิงชี้อยู่นี่คือ600อันนี้คือ610 600กับ610เชียร์สองสีนี้กดได้กดเลยค่ะ กดได้กดเลยนะคะ แล้ว มีคนกดใส่ตะกร้า10คนใช่ป่ะ11คนยังไม่จ่ายตังค์
และตอนนี้6 3 5 6 1 4หมดไปเรียบร้อยแล้วจ้า
6 3 5 6 1 4หมด614หมดอะไรหมดอีกนะ
635
635หมด
และ215ก็หมดเมื่อกี้เลยจ้า
215ก็หมดเมื่อกี้นี้ค่ะ
เหลือ6 4ครับบอก6 6 600 601 610สวยมากซื้อเลยทุกคน
อันนี้ 610ค่ะ
ทุกคน 610กับ600ซื้อเลย
17ท่านขอบคุณครับ
ปากบน
ขอบคุณค่ะ
610ปากล่าง600ค่ะ ได้หมด อันนี้ คือควรมาก
แล้วตะกี้นี้นะที่ใครซื้อ เบอร์05
08
08 05ซ้ำได้เลยตบกอสซ้ำได้เลยพูดเลยคือถ้าสมมติว่า อันเนี้ยมันเป็นเนื้อแมทใช่ป่ะมันเป็นอะไรที่ ทาแล้วจะไม่หลุดอยู่ได้ทั้งวันแต่ถ้าใครชอบความวาวตะกี้เนี่ยเอากอสเบอร์0เท่าไหร่นะ
05
005ตบเข้าไปได้เลย
อะไร27บ้านจ้ะ
อ่ะไปละกดได้กดเลยนะคะ
อย่าลงก็ตกไปนะ
เดี๋ยวลงกอสได้คือบอกเลยนะว่า
โอ้ my god
เห็นป่ะเห็นป่ะ
โอ้ my gloss
เออ
my goodness
my กาลี
โอ้ my god ค่ะ
ฉ่ำมากอ่ะ
อ้าวสวย
สวยจริงสวยพูดเลย
สวยมาก OMG กาลีมากคุณแม่
30บ้านขอบคุณครับ
ไม่ซื้อไหวหรอ
เธอฉัน
ไม่ซื้อไหวหรอขนาดนี้เนี่ยเธอ
พี่หนิงได้ราคาไป104แล้วค่ะ
หนิงทาไป104แล้วอ่ะหนิงพูดเลย
มันเกินเธอ ต้องซื้อนะ อุ้ย ตายห่า
35 บ้านขอบคุณครับ
ตายห่าสวยมาก
37บ้านขอบคุณครับ
อุ้ยกดไปแล้ว เดี๋ยว
ยิบเปียได้บอกขายเล็กมาก
เย เปียเธอกดสีอะไร
600
600ควรซื้อมากอ่ะ600
600 600นะเพราะเบอร์5โรแมนต์ลด
นี่
confirm
600 600คือนี่ดูนะทุกคนดูนะ600แล้วก็610 600 610 600 610อ่ะ นี่เลิศบอกเลยจัดไป05ตะกร้าไหนคะหมายถึงว่า
95ครับผม
ตะกร้า5ค่ะตะกร้า5ค่ะทุกคนตะกร้า5สวัสดีค่ะคุณหวานเจี๊ยบ
กินพวกนี้ กินพวกนี้
อ่ะ อยากให้เราลองอะไรอีกไหมคะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ไหนครับชาวบ้านชาวช่อง
แล้วกดจริงจังว่า
เดี๋ยวฉันจะลองสีแดงฉันอยากรู้ว่าสีแดงอ่ะฉันยังไม่ได้ทา
วันนี้กูมีสามวันนี้มี3,000กูตรงนะ ยังไม่ต้องกับขโมยอีกนะไม่รวมมันจะไม่รวมนะ
ไม่ได้มาช่วยขายนะมาช่วยซื้อค่ะ
นี่พูดเลยนะที่รักจ๋าต้องซื้อวันนี้คือลิปสวยมาก ลิปสวยมากคือแบบโอ้โห แบงค์ม่วงมีทอนค่ะแบงค์ม่วงมีทอนหล่อน ดูหน้าฉัน เท่านั้น
อุ้ย
จักรวาล
ความแดง ความแม่มดนี้
กี่เผานั้นมีความลับใช่ไหมกี่เผานั้นนี่เลิศนี่ล่ะอซอแดงเวอร์
ความลับใช่ไหม คุณนายที่3ค่ะ
เอ๊ะเรื่องอะไรนะที่พี่เล่นอะไรตัวร้ายที่ตะขับปากแดงๆอะ
อินนางูสารพัดพิษ
เรื่องอะไรวะอีนางงูสารพัดพิษ ใช่ป่ะ
ไม่อะไรนะที่เป็นเรื่องชุดไทยอ่ะ
เรื่องอะไรวะฤทัยวดีเหรอ
เออไทยบดีไหม
ฮะ
ไทยบดีมาที่เทียบปากแดงๆอ่ะที่ด่าแล้วตอนหลังอะไรนะ
พระไพมณี
ของเข้าไหม
ขอผีเข้าใช่ไหม
อุ้ยเนี่ยเห็นไหมรถ คือความออริออลนะ แดงนี้อ่ะคือแดง glamorous คือคัดตานะ มีความเทาดำเกล็ดอายไลเนอร์ขนตาหนาๆแล้วแบบว่าปากแดงอันนี้คือสวยมาก
อันนี้เบอร์อะไร420
จิกกล้องให้เขาหน่อย
420
เดินแบบ L'Oreal Paris สิคะ
420จัดตะกร้าแดง420ไป
นาย
จะพูดอะไรรู้ป่ะ ตกดึกอะแต่งหน้าทุกอย่างเหมือนเดิมถูกป่ะ
อืม
แค่เปลี่ยนสีปากอะออกเที่ยวได้อะเปลี่ยนลุคเลย แต่งหน้าทุกอย่างเหมือนเดิมหน้าตะกี้เนี่ยใช้ palette Romance เบอร์ 03หนิงใช้ palette เบอร์03ตาเนี่ยใช้ palette 03นะ เปลี่ยนลุคสีปากทาแดงเบอร์420นี่คือเปลี่ยนลุคได้เลย เที่ยวกลางคืนได้เลย สวยเนาะแล้วแดงเนี่ยมันเป็นแดงอะไรรู้ป่ะมันเป็นแดงที่แบบทำให้มันหายโทรมอ่ะมันไม่โทรมอ่ะมันเป็นแดงที่เรารู้สึกว่าถ้าเราร่างกายเราโทรมหรือหน้าเราโทรมแล้วเราต้องการออกเดทหรือเราต้องการออกไปปาร์ตี้อ่ะสีแดงยังไงก็รอดแล้วแดง420นี่คือ work มาก แล้วสีมันติดทนมากนะ
สว่าง
สีติดทนมากเป็นแดงที่สว่างแล้วก็เป็นแดงที่บอกเลยว่าทาหน้าไม่
หน้าไม่ดอก
drop หน้าไม่แก่อ่ะนี่คือแดงใครกดแดงได้ใครกดแดงเหมือนหนิงช่วยกดมาบอกหน่อยว่าใครกดแดงเหมือนหนิงบ้างแดงอันนี้เบอร์420ค่ะน้องมุกยายตัวแสบ420ค่ะเป็นสีแดงที่สวยมากอ่ะกด เดี๋ยวจะขออนุญาตลบแดง แล้วตะกี้สีไหนมันหมดแล้วนะสีไหนหมดบ้าง จะได้เอาออก